หนีก่อนข่อยมิ่ง มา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  หัก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
หัก
ใจเย็นใจเย็น
เข้าไปก่อนมิ่ง อุ๊ยไปลูกอย่าไปทางนั้น เห็นบ่ ว่ายากะเร็วเร็ว ว่าหยุดนี่กะแห้งเร็วพุ่นน่ะ สวัสดีค่ะ พบกันที่เก่าที่เดิม กับพายน้อยมิ่งมงคลค่ะ ดู อุ่นอ้วนหน้าคอกแล้วนี่อยากออกมาแล้ว ดูดูดูมิ่งมิ่งหยุดหยุด เดี๋ยว หนีก่อนข่อยมิ่ง มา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  เข้าไปก่อนลูกเข้าไปก่อน เออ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  อะไรอยากอยากออกแห้งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่ออ้วนแป๊บหนึ่งลูกพ่ออ้วนทำความสะอาดคอกนู้นอยู่นุ่น ใกล้เสร็จหรือยังเนาะ ใกล้เสร็จหรือยังทำความสะอาดคอกนี่
ยังไม่สวยงามเลย
เอารู้เร็วเนี่ย ย่างไปเมื่อกี้นี่ว้าเฮ้ยมิ่งมิ่งมิ่งหยุด มา เร็วๆนะครับอีพ่อครับอะไร อยากออกมาเที่ยวเหรอครับ ถอยก่อนถอยก่อนมิ่ง มิ่ง เอาเอาเข่าใดบ่นอบัดนี้นออุ๊ยอุ๊ย มิ่ง โอ้ยบัดทีนี่เอาเอา พังหักหัก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
หัก
ใจเย็นใจเย็น
เข้าไปก่อนมิ่ง อุ๊ย
ระวังโดนไม่เลียวนะ พ่อพ่อนะ
เอาเสียงขู่ก่อนเอา
ไป
ถอยเลยถอยเลยถอยก่อนลูก ให้ออกอยู่ครับให้ออกอยู่
ใจเย็น อย่าเยอะอย่าเยอะ
อ่ะ ถือไม้เลี้ยวขู่ไว้ก่อนอ่ะ ขู่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เอา มันจะเจ็บลูกโอ้โหมัน
สวัสดีค่ะคุณแม่เดี๋ยวก่อนเด้อ
อย่า เอ๊ะ
มิ่งมิ่ง จะเฝ้าปะนั่นลูกจะเฝ้าปะนั่น มันแหงหลายขั้นตอนหลายขันเห็นบ่นั่น
อย่าพึ่ง มันจะล้มหัวสูงมันสูงสูงสูง มิ่ง
เดี๋ยว มิ่ง เร็วๆเนี่ยพออะไรอยากออกแล้วครับ เป็นยังคือซาแท้เยอะ
อย่าพึ่ง อุ้ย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 
เบิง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  บ่ท่านดอกขนาดว่าสูงกว่านี้ก็ยังออกได้เลี้ยวโลดละ ออกมาได้แล้วครับ สบายสบาย แน่แน่อย่าไปเด้อทางนั้นเด้อ อย่าเด้อ อะไรที่ไปใส่ลูกอะไรที่ไปใส่ มิ่งออกมาอยู่ข้างนอกก็ซื้อดอกพ่อลาไม่ได้ไปใส่ดอก คุณ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ออกมาได้นี่ แสบแห้งบ่ครับ พอดีว่า คุณตาไม่อยู่นะคะ พออ้วนกับแม่เย็นเพิ่งมาถึง พอพริกไปใส่ปุ๋ยหญ้าไปเอาหุ่นหญ้าว่าสั่น มาแล้วมาแล้วคุณแม่ออกมาแล้วแน่แน่แน่
มามามา
มิ่ง เฮ้ย
สวัสดีครับผู้ใหญ่
<laughs> สวัสดีค่ะ
มาเลยมามา
<laughs>
มามา มามามา มาพี่มา มามา มา
มาลูกมามามา
ยังเอายังเจ้าอ่ะ
<laughs>
อยากได้บ่ มามา มา มา
เพิ่นกินเก่ง
มา
น้ำนมแม่เพิ่นแซ่บติเพิ่นหวาน <laughs> ลูกเพิ่นก็เลย ตุปุอยู่ ไปไหนเนาะ
ไปเลยไปเออเดี๋ยวมา อากาศรับอากาศอยู่พี่
มาเบิ่งหลานไข่
เออมันก็หน่อยนะ
อืม
<laughs>
มันแล่นมากันนี่ไว้มันย่านแสอยู่ดอก ไหนล่ะเจ้าของเพิ่นไปไหนล่ะ
ไปสวนจ้าไปเอาปุ๋ยไปใส่หญ้าว่าสั่น ซ้ำ มีคนเดี๋ยวมาแตะเศร้าเพิ่นว่า
เออเป็นตาหักกะทิเลย
เป็นทางเป็นตาดื้อเฮ้
ไปตะตีต้นนี่
กินแล้วเล็กน้อย
ไปตะตีดัก พุ่นน่ะ
น้อยมันก็จังซี่ล่ะ มันหูอหยังจังแม่น
<laughs>
เออ
แซ่บปะ แซ่บปะ ฮะ แซ่บปะครับ
ลายหิวน้ำเนาะโอ้
ยืนยืนเอาไกลดีวะ
ย ซ่า
ยืนยืนไกลดีวะ
กว่าสิอันเอาออกเปิดคอกได้ คนซ่า
แต่ผลมันหล่นติ
ครับมันอันนี้แม่ถูเนี่ยเพิ่มถู
อืม
มันถูหลายตะกี้หัวมันกับล้นนี่หัวมันบ่ไก่ล้นมันไหน
<laughs>
แน่แน่แน่
อ่ะสวัสดีครับตาก่อนสวัสดีครับเป็นบ่
มันเป็นเหรอ กินอาหาร
<laughs> จักอีหยังอะไรเฮ็ดบ่เป็นดอกครับ
จักเดือนเหรอ
ฮะ
จักเดือนเหรอ
แน่แน่บ่เล่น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 
สิหกเดือนละจ้า
หกเดือนแล้วเนาะ
ไม่เล่นไม่เล่นลูกไม่เล่นไม่เล่น
วันที่สิบเจ็ดนี่หกเดือน
ไม่เล่น
เออขนาดหกเดือน
บ่เล่น
ขนาดหกเดือนซ้ำนี่เนาะ
จ้า
บ่เล่นอย่าบ่ โอ้ยากเนาะเด็กน้อยเนาะ
คือภาษาเด็กหน่อย
เด็กหน่อยก็ครับโอ้ยอย่างเนาะ
จ้า โอ้ตัว
บ่ว่าจังเลยเห็นบ่
หูความขนาดได้นี่
ไปเล่นกับแต่บ่ นี่มันมีคู่กินน้ำเนี่ย คุณน่ะคุณน่ะโอ้
พูดน่ะพูดน่ะ พังไปแล้วเด้อสองหน่วยแล้วสองใบแล้วนี่คู่ถังนี่
คุณน่ะโอ้
เปิด
ยกสดยกสด
ยกสดเลย
สุดยอดเลยวะ ไม่ทันใจครับยกสดเลยอ่ะ เอา เฮ็ดยังไงเฮ็ดเอาลูก
อืม
เออไป
เอาที่สบายใจเลยลูก
เอาตามสบาย
ภาษาเด็กหน่อยมันแหละ
ครับผม ฮึบ
<laughs>
ฮึบ
เอ้
คุณน่ะหมดแล้วครับหมดแล้ว
ยไอ้เจ้าเจ้าย้อนถิ่มเลยเบิดแล้ว เอามาให้ลาไหมเลยพ่อ
โอ้
กินเบิดแล้วก็ย้อนถิ่มพร้อมตัว อาเมียงขี้ไล่ เขาว่าเด็กหน่อยบ่ให้ชมเนาะ อุ้ยกางเกงยีนเบ
ของไผ่
ย
ของพ่อบ่
แมน
บ้าบ้าเลยบ้าเลยของตาเนี่ยนั่น เพียงตามีตัวเดียวด้วย
เอาไว้จังสันกับบ่แล้วดอกบ่วิดดอกนั่น เฮ้ยสาย
มิ่ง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 
ถอยลูกถอยถอยมันแทงตะเบิงยากอยู่โทรทัศน์เพิ่นน่ะ
ดูไม่ได้แล้วในจานดาวเทียมอ่ะ
อาลาสินอนเป๊ะพ่อ เฮ้ยพูนน่ะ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 พ่อคึกคึกคึก คึกอีกแล้วครับ เออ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 เฮ้ยเจ็บบ่ เจ็บบ่ปะเนี่ยฮะ ขี้ดื้อหลาย เฮ้ยของอาลาตัวนี้แม่ เจ้าใส่ขาอาลาตัวนี้กำไล กำไลสีอันเงินอาลาได้นี่ เอ้ยโอ้อยากใส่แล้ว อีพ่อมาใส่ให้ลาแน่แล้ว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 พุ่นน่ะเออเออ
อืมตาเนี่ย
มิ่งอาบน้ำบ่ เฮ้ย
อุ้ยบ่อาบบ่อาบเออ
บ่อาบ
อย่ามาอยู่เรื่องอาบน้ำมึงมิ่งมาเอามึงเอา เอาบ่ เอาบ่อาบน้ำไหม อาบน้ำบ่ ฮะ พ่อทานอาบน้ำบ่ เอาบ่น้ำอาบบ่ หืม
อาบดูบ่ได้ครับผิวมันแห้ง โดนโดนอาบอู้หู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 อู้
ตกใจ
หุย
บ่ไปบ่ไป
แน่ไก่ไก่ ไปหาตะคุน้ำถังน้ำ พอละลูกพอแล้ว
บ่เล่นบ่เล่น บ่เล่นพ่อบอกแล้วบ่ให้เล่น
สบาสบา
หาขโมยแตงคุณตายคุณยายอีกแล้วนี่เคยกินเคยกิน
มามา
เคยได้กินเคยได้กิน
ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ห้ามก็ห้ามบ่ได้ดอกค่ะห้ามสร้างนี่ ว่ายาก็แห้งตะไป
เอาอย่างเอาอย่างเอา
ว่าหยุดก็แห้งตะเร็วกว่าเก่า อ่ามันแก้วมันแก้ว
อืม อืม อืม
เจ้าเขียวไปไหนนี่เจ้าเขียวนี่เฮ้อ
นี่ไงหลังไง
ใส่
เป็นเจ้าขาวไปแล้ว
ปอด
รู้อ่ะ
ใส่อุ้ยไงแล้ว
เป็นเจ้าขาวไปแล้ว
เป็นบ้าวแล้ว เป็นเป็นเจ้าขาวแล้วตอนนี้สีเขียวเพิ่นหายเหรอ มามาลูกมามามา ถอยถอยถอย ได้กินน้ำไปนี่ คุณแม่
ไป
มามาลูกมามามิ่งมามาเร็วเร็วเร็ว มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปเอา
อืม อย่าไปลูกอย่าไปทางนั้น เห็นบ่ ว่ายากะเร็วเร็ว ว่าหยุดนี่กะแห้งเร็วพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้โห
ฟังฟังฟัง
ออกมาได้ก็จะแบบนี้ล่ะค่ะ บริเวณบ้านนี่เป็นของมิ่ง เป็นของมิ่งผู้เดียวครับ เก้าอี้เก้าอี้หักหักหักแตกแตกแตก สงสัยกำไรอีกแล้วเห็นบอนี่
มึงพูดแม่มึงก่อน
ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ
ก็ลงล่าง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พายน้อยมิ่งมงคลด้วยนะคะ ช่องพังหางดีแล้วก็เปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
เดี๋ยวนี้แม่รถรถตามมาก่อน
พบกับปิ้งใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ